ถ่ายรูปไว้ก็ได้เลยครับ
ถ่ายรูป เดี๋ยวนะ
ไอ้ชื่อจริงชื่ออะไรนะ
สมชาติครับ
นมก็เลย
เงินจันทร์
แค่สมชาติเนี่ยมันอย่างงี้ถ้าเชื่ออาจารย์นะหนึ่ง
ครับ
ต้องหัดสวดพังหุมก่อนนอน บ่อยๆ เพราะเรามันเป็นคนที่ต้องเกิดมาแบบในห้วงของเทพอ่ะ ต้องหาเองทำเอง พ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงนะ
ครับ
ย่าเลี้ยงแต่เด็กอ่ะไม่ใหญ่อ่ะ ต้องเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดเลยอ่ะ
ครับ ครับ
อันนี้มันอดีตชาติคนนครนะเนี่ย กระดูกอยู่นครศรีธรรมราช
ปัจจุบันก็นะปัจจุบัน
สงขลา
แต่ว่าเป็นนักรบเลยนะ
สงขลา อะไร ปัตตานี
ยะลา
ยะลา
ครับ
นครศรีธรรมราชมาตายที่นครแล้วก็ต้องมาอยู่ที่นคร
อืม
อนาคตไม่แน่นะการไทยก็นะชาติ
ครับ
อนาคตหนูอาจจะได้ไป เป็นมหาเศรษฐีที่นครอีกรอบ
โอ
โอ้
้
เพราะหนูมีดวงหน้าหนูเหมือนแม่ไง
อยู่กับมหาเศรษฐีต้องฝากตัว
มา
หน้าหนูเหมือนแม่ตาเหมือนพ่อไข่ซ้ายมีไฟสองเพชรวงกชาติเอียงซ้ายหมากัดไปแล้วอุบัติเหตุ3
แล้วเนี่ย
รอบ เอาอยู่กับปืนเลยนะชาติอยู่กับปืนเลยนะ
อดีตชาติเรื่องชาติ
ชาตินี้เลยนะชาติที่แล้วก็ลบอ่ะ
อยู่กับปืนอะไรกันแล้ว
และชาติมันเป็นคนไม่ยึดติดสมบัตินะ
อ๋อเป็นนักรบเหรอครับ
ถ้าชาติโกงใครมาด่าอาจารย์แห้วเลยไม่มี
โอ้โหนก
อาจารย์แห้ว
ยอมเลยดอกนี้
เอาสันเจ้าก็การันตีนะชาติ
ครับผมไม่เคยโกงใคร้
ถาเธอโกงใครนะถ้าไอ้เฮียนั่นบอกมึงโกงนะมึง มาทุบสันเจ้าอาจารย์แห้วทิ้งเลยนะ
ใช่ ครับ
อันนี้สลึงเดียวไม่เอาขนาดมันจนสุดๆเลยนะเมื่อก่อนนะ
ครับ
ไม่เคยเลย เขาให้ยังไม่เอาเลยเนี่ย มีคนหนึ่งเอาเจ้าไปเลี้ยงไปเอาไปอยู่ด้วยเป็นผัว รวยด้วยไม่เอาเขามีอายุนิดนึง
จริงเปล่าเอก
อืม
นานแล้วนะเองนะพระเอกชาติมีชื่อเล่นสองชื่อนะตอนเด็กมีชื่อหนึ่งโตอีกชื่อหนึ่ง
ครับ
แต่มันไม่ค่อยสนใจมันอยากอยู่ธรรมชาติอยากอะไรเนี่ยมันยังถามเลยว่ามันพูดตั้งแต่ป.2 ป.3 แล้วทำไมคนต้องทะเลาะกันด้วยทำไมคนอ่ะถึงต้องแข่งฆ่ากันด้วยเนี่ย
อืม
เราอ่ะ จริง
ครับ
ถ้าเราเป็นคนเอาเฉพาะส่วนตัวนะเรารวยไปแล้วด้วย แต่เราเป็นคนนอนดึกนี่นอนดึกกินเหล้าไม่มีเมา5 ขวดก็ไม่เมา10 ขวดก็ไม่เมากินแม่มยันอีก3 วันอ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ลงให้เนี่ยวันนี้เอาสาหลอกมาเที่ยวหาอาจารย์แห้วแล้วเนี่ย กะว่าจะดูหน้าอาจารย์แห้วว่าคนไหนเนี่ย
ใช่
อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ลงให้แล้วคุณแม่เสียไปยัง
ครับ ยังครับ
แม่น่าจะอยู่ถึง92แต่พ่อ
พ่อยังอยู่พ่ออยู่
พ่อระวังเรื่องหัวใจนะ
ครับ
กับความดันสูงเพราะพ่อเขามี2
ครับใช่
เส้นที่หัวใจเลย
ครับ
ขั้ว ตรงขั้วเลยนะ
ครับ
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่อ่ะ
ทำธุรกิจเครื่องสำอางครับทำสายยางครับ
เดี๋ยว ต้องขอหน้าต้องเอาโลโก้มาให้อาจารย์ดู
เปิดรูปได้ไหมครับ
ฮะ
เปิดรูปได้ไหมครับ
มันต้องปริ้นในนั้นมาให้ด้วย
<laughs>
มันต้องปริ้นบัตร
บอกว่าให้เตรียมมา
ปริ้นใส่กระดาษ
ไอ้เนี่ย
ใน
มา
ไอ้
รถไม่มี
ใบจดทะเบียนอ่ะหนูมี3 บริษัทนะ
ใช่ผมมีสามบริษัท
ไม่มีใครรู้นะเนี่ยเขารู้ว่าเรามีบริษัทเดียว เดิมเรามี5แล้วปิดไป2ไอ้เอก เดี๋ยวไปบอกเลยนะว่ากูมาเจออาจารย์แห้วตัวจริงแล้วเนี่ยอาจารย์แห้วเขาดูดวงแม่นๆเลยเนี่ย แต่วันนี้กูมางงๆเนี่ยกูกะไม่ต่อรองเท้าแล้วกูกะว่ามาเสียบเลยเข้าเลย
ใช่
เนี่ยดูต่างชาติวันนี้600 คนนะดูดวงวันนี้ เดี๋ยวจะลงให้เดี๋ยวอาจารย์จะทำให้เราได้ถึง10,000
ครับ
ล้าน
โอ้หมื่นเลยจะขอพันแล้ว
เออได้
เขามึงเสียพันจะมาหาจะแท้มาหาทำอะไรล่ะพันก็จะได้แล้วอ่ะ
ได้หมื่นเลย
ต้องเอาหมื่นแล้วเที่ยวเนี้ยแล้วแต่เนี้ยเอาใหม่แล้วนะทำอะไรต้องเอาฤกษ์จันทร์พฤหัสศุกร์ ห้ามใช้ฤกษ์มั่วอีก ถ้าฤกษ์มั่วหนูจะได้แค่5 ปีแล้วหนูก็ต้องลงลูกมาอีก
จันทร์พฤหัสศุกร์
ใช่จะเปิดเนี่ยเดี๋ยวจะออกรถใหม่ด้วยเนี้ยก็ต้องเอาวันจันทร์ เข้าใจไหมเนี่ย
เป็นหนี้อยู่ตอนนี้เป็นหนี้อยู่เลยครับ
เอาตั้งใจ นี่ไม่มีปัญหาเดี๋ยวอาจารย์ทำให้เลยอี12.5 ล้านเนี่ยเดี๋ยวจัดให้เลยอี7 ล้านเนี่ย เดี๋ยวดันให้ไปก่อนเลย เข้าใจไหมเนี่ย
ครับ
เอาด่วนๆก่อน เข้าใจไหมเนี่ยเขาใช้เงินทิ้งหายไปเลยอ่ะ
ครับ โดนโกงมาเยอะ
หายไปเลยเกือบ100 กว่าล้านอ่ะ
200 กว่า
237,600,000เดี๋ยวอาจารย์ไปอ่านก่อนนั่งรอก่อน
โอ้ เอกจริง <laughs> เอกตกใจ เดี๋ยวพี่หยุดไว้ก่อน